สวัสดีค่ะแจนนะคะและนี่ลลินค่ะลูกสาวของแจนเองนะคะวันนี้นะคะแจนกับลลินนะคะจะมาชวนกันทำกิจกรรม Animal Matching ค่ะซึ่งกิจกรรมวันนี้นะคะอยากจะบอกเลยนะคะว่าลลินเนี่ยเป็นคนคิดขึ้นมาเองเลยนะคะคือวันหนึ่งค่ะบ้านแจนนะคะก็จะมีโปสเตอร์คำศัพท์อย่างนี้ค่ะแปะอยู่นะคะแล้วเขาก็ไปเห็นสติกเกอร์พวกนี้ค่ะที่เป็นของเล่นของเขาอยู่แล้วนะคะเขาก็เลยจับเอาสติกเกอร์ค่ะมา match กับคำศัพท์บนโปสเตอร์ค่ะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์วันนี้นะคะมีแค่2อย่างเท่านั้นเองนะคะก็คือตัวสติกเกอร์ต่างๆค่ะแล้วก็โปสเตอร์คำศัพท์ต่างๆนั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะให้ลูกเราค่ะ match คำศัพท์สติกเกอร์นะคะลงไปบนโปสเตอร์ค่ะลลินจะทำได้ครบทุกตัวหรือเปล่านะตามไปดูกันเลยนะคะ ใช่ตัวนี้เรียกว่าอะไรคะเต่าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะชื่ออะไร Turtle เต่าร้องเพลงว่ายังไงอะ
เต่าเต่า
<laughs> เต่ามันมี สี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวทำไม โฟโฟโฟ ไหนเต่าแปะไว้ตรงไหน เย้ เก่งจังเลยมีอะไรอีกไหมนะตัวนี้ตัวอะไรตัวนี้ตัวอะไร
กิจกรรมวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่จะทดสอบ skill คำศัพท์ของลูกค่ะ ว่าเขานะคะรู้จักคำศัพท์ต่างๆ มากน้อยแค่ไหนแล้วนะคะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ แต่ลูกของเราเนี่ยต้องรู้จักที่จะสังเกตค่ะ แล้วก็แยกแยะสัตว์ต่างๆด้วยนะคะ เพราะว่ารูปบนสติกเกอร์กับรูปบนโปสเตอร์เนี่ยมักจะเป็นรูปที่ไม่เหมือนกันค่ะ เขาต้องสังเกตนะคะว่าสัตว์แต่ละตัวนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะอะไรค่ะ ในการที่จะแยกแยะแล้วก็จับคู่ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็การแกะแปะติดสติกเกอร์เนี่ยก็ยังช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของลูกด้วยนะคะ จะแนะนำนะคะว่าให้แม่ๆใช้สติกเกอร์ที่ลอกออกได้ค่ะ หรือว่าใช้สติกเกอร์ที่มีความนูนนิดนึงนะคะ จะได้ลอกออกได้ง่ายค่ะ พอเล่นเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็แกะออกมาเก็บไว้เล่นใหม่รอบต่อไปก็ได้นะคะ และเราค่ะก็ยังสามารถเปลี่ยนหมวดค่ะในการเล่นไปได้เรื่อยๆทุกวันเลยนะคะทำให้ลูกสนุกค่ะ แล้วก็ไม่เบื่อเลยนะคะ อาจจะดูเหมือนว่าเป็นกิจกรรมง่ายๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าลูกนะคะก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเลยล่ะค่ะ
มีอะไรอีกนะฮิปโปโปเตมัสอยู่ไหนฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปโปเตมัสชอบทำอะไร อ้าปากกว้างเลยนะคะใช่ไหมคะแล้วก็ชอบแช่อยู่ในไหน ในน้ำใช่ไหมคะฮิปโปโปเตมัสอยู่ไหนนะ ว้าวใช่อยู่ใกล้ๆน้ำนะคะแล้วไหนเรารู้จัก kangaroo หรือเปล่า kangaroo kangaroo ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะจิงอะไร จิงอะไรจิงโจ้ชอบมีอะไรอยู่ที่ท้องมันมีอะไรคะมีอะไรคะ มีอะไรคะ baby ใช่ไหมเอาจิงโจ้ไปแปะซิจิงโจ้อยู่ตรงไหนคะใช่มี baby มานี่เลยใช่ไหมคะตรงนี้ก็มี baby โอ้เหมือนมามีใช่ไหมคะมามีก็มี baby ใช่ไหมจิงโจ้ก็มี baby ใช่ไหมนี่จิงโจ้ก็มี baby แล้วมามีมี baby อยู่ตรงไหนมามีมี baby ที่ไหนที่ท้องเหมือนจิงโจ้เลยใช่ป่ะจิงโจ้ก็มี baby อยู่ตรงท้องใช่ไหมคะ
มันนี้ยังไม่คลอดออกมาแต่จิงโจ้คลอดออกมาแล้ว
โอ้ใช่มันมี baby อยู่ข้างในท้องยังไม่คลอดออกมาแต่จิงโจ้มี baby อยู่ข้างนอกท้องแล้วอยู่ตรงกระเป๋าหน้าท้องใช่ไหมคะคลอดออกมาแล้วโอ้โหเอาจิงโจ้ไปแปะแล้วลูก
แต่อันนี้ก็ยังไม่
ใช่ อันนี้ baby ก็อยู่ในท้องใช่ไหมคะ ยังไม่มีคลอดออกมาเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวสติกเกอร์มียัง มี baby ยังมีแล้วใช่ไหมคะ เหมือนนี้เลยเหมือนนี้ก็ใกล้ยัง baby ใกล้ออกมายัง ใกล้ยังคะ ใกล้แล้ว kiss baby หน่อยนะ kiss จะจื้อ ไหนมีตัวอะไรอีกหน้าแพนด้ามีเปล่าแพนด้าอ๋อนี่อะไรคะนี่ตัวอะไรที่เล่นกันมาเมื่อกี้ตัวอะไรคะ Tiger ไอ้ tiger อยู่ไหนคะ tiger tiger น่ารักอยู่ไหนคะน่ารักอยู่ เย้เอาตัวอีกนะ sheep แกะใช่เอา sheep แกะไปแปะที่ไหน sheep แกะอยู่ตรงไหนบนโปสเตอร์มีไหมโปสเตอร์อันไหนหน้า sheep แกะ ว้าวใช่ อันนี้แกะตัวสีอะไร white ใช่ไหมแล้วแกะอันนี้สีอะไรคะ pink นะคะ ใช่เลย เอ๊ะเรามีอะไรอีกนะตัวนี้อะไรนะตัวเนี้ย ตัวอะไรนะม้าม้าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ โอ้ยฮีกับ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 ใช่ไหม horse ม้าฮีกับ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 อย่างเงี้ยเหรอคะเอาม้าไปแปะตรงไหนอะม้าวิ่งเร็วไหม ม้าวิ่งเร็วมากๆเลยนะ ใช่ค่ะโอ้เหลือตัวอะไรบ้างเนี่ยฮะ อู้อันนี้ตัวอะไรเนี่ยจิ๋วจิ๋วเนี่ยจิ๋วดุมากเลยอะตัวเนี้ยโอ้ snake อย่างนี้ใช่ไหม snake มีขาไหมไม่มีขาใช่ไหมคะมันใช้วิธียังไง คลานไปใช่ไหมชอบอยู่บนต้นอะไร ต้นไม้ อุ้ยแล้วตัวนี้ตัวอะไรตัวนี้ตัวอะไร
ด้า
แพนด้าแพนด้าอยู่ตรงไหนเอ่ยเอาไปแปะสิ
ไม่ได้
ใช่ ว้าวมีนี่อีกนี่ตัวอะไรคะ dog dog บ้านเรามีไหมใช่บ้านเรามี dog dog ชื่อซิมบ้าใช่ไหมซิมบ้าเป็น dog dog ของใครอ่ะ อีเมกับใครคะ นานิวใช่เอา dog dog ไปแปะตรงซิมบ้าสิซิมบ้าอยู่ไหนอุ้ยยังไงอยู่บนมืออ่ะไหนไปแปะซิอยู่ไหนซิมบ้าอยู่ไหน dog dog อยู่ไหนคะ Where is the dog dog? Yes ไหนเอา dog dog แปะเลย และนี่นะคะก็คือกิจกรรม Animal Matching ของเรานะคะ เป็นหนึ่งในไอเดียนะคะ ที่แม่ๆนะคะ สามารถเอาของเล่นของลูกนะคะ มาดัดแปลงเป็นกิจกรรมใหม่ได้ค่ะยังไงนะคะ แม่ๆก็ลองเอาไปเล่นกับลูกดูนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจันกับลลินก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ก่อนไปนะคะจันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Messy Kids at Home ให้ด้วยค่ะ แล้วคราวหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย